พวกแกนี่คือช่างภาพที่ฉันชอบมากๆ และฉันก็ไม่รู้ว่าเขาคือตากล้องที่ฉันตามอยู่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพิมอยู่ที่เชียงใหม่ มาไกลมากเลย เพราะว่าตอนนี้ปิดกล้องแล้วว่างแล้วก็เลยได้มาเที่ยวบ้างนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับคนนี้คนเดิมของพิมค่ะ
อยากอยู่กับมันเลย
ที่มาเชียงใหม่เนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้อัปเดตคาเฟ่เชียงใหม่มานานมากแล้ว นี่ครั้งนี้ตั้งใจว่าจะเก็บคาเฟ่ได้เยอะที่สุดไปดูกันว่ามีที่ไหนบ้าง ไป
เริ่มไป
ถึงแล้ว Once in a Blue Moon นะคะ และแน่นอนค่ะสิ่งที่เราจะต้องทำเวลามาคาเฟ่ก็คือถ่ายรูป พี่เกลค่ะถ่ายรูปให้หน่อย ชุดที่สองของวันนี้เดี๋ยวมาดูกันวันนี้มีกี่ชุด จริงๆถ่ายไปแล้วเมื่อเช้าที่โรงแรมชุดหนึ่ง นี่นะคะคือเมนูที่เรากิน พีชมี แค่อร่อย
ดีป่ะ
ดี พวกแกฉันจะบอกว่าฉันปล่อยโป๊ะนี่คือแบบช่างภาพที่ฉันชอบมากๆ แล้วก็คุยกันมาตั้งนานนี่ตะกี้แล้วฉันก็ไม่รู้ว่าเขาคือตากล้องที่ฉันตามอยู่ พี่แบงค์นะคะพี่แบงค์
ทิ้งไอจีข้างล่างเลยค่ะ
IG นี่ IG อยู่ด้านล่างนี้นะคะ IG อยู่ด้านนี้ <laughs> ติดต่อได้ถ่ายรูปสวยมาก นี่ไปกี่ออนให้เขาถ่ายรูปให้ ตั้งนานนะแล้วก็บอกว่าเราก็ถามพี่ฮัทปกติทำอะไรอ๋อถ่ายรูปก็ยังไม่รู้นะว่าแบงค์นั้น นี่คิดว่าแบบว่าเนี่ยถ้าแต่งงานอยากได้รูปโทนพี่แบงค์มากแต่เดี๋ยวขอหาสามีก่อนเดี๋ยวขอหาสามีก่อน
ยังไม่ทันเที่ยงเลยนะคะ ก็เปลี่ยนไป3ลุคแล้วค่ะชาดามาชุดที่เรา styling ให้เองจ้า เก่งมากเพื่อน
ที่บอกว่าเฮ้ยนอกจากร้านมันน่ารักแล้วอะขนมมันน่ารักมากแก อันนี้คือบราวนี่ที่เกิร์ลบอกว่าอร่อยที่สุด อร่อยจริงๆว่ะ อาชา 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 และนี่นะคะลุคที่
สี่
4 ก็ตอนนี้เรากำลังจะมาร้านกาแฟที่เกิลแนะนำนะคะ ชื่อร้าน Looper เมนูโปรดเวลามาร้านกาแฟนะคะ cold brew ดูอร่อยไหม
ผักฉันไม่เอา
อร่อยอ่ะ แก มันจะมีแบบกลิ่นส้มนิดนึง
ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โมรีฟาร์มและ เฮ้ย <laughs> สาวน้อยค่ะ ชุดที่เท่าไหร่เขาบอกเขาไปเพื่อน
5เฮ้ยแกครึ่งวันแล้วได้5ชุดอ่ะ
มาดูว่านี่คือแค่วันเดียวนะ วันเดียวเปลี่ยนไป5ชุด
เออ
แล้วอีก2วันนะแก
น่าสไตลิสต์
อ่ะนั่งลงค่ะนั่งลง อ่ะนั่งหาได้ด้วย อุ้ยอุ้ย โอเคนะโอเคเดี๋ยวถ่ายละ3 2 1
เมื่อกี้ได้ถ่ายกับน้องด้วย น้องขึ้นหมาเลยนะ
หมาชิบะ
น้องชิบะ
เอ้ยไม่ใช่ชิบะว่ะ
ไม่ใช่ชิบะอากิตะ
แต่หน้ามันคล้าย
น้องคืออากิตะ ก็นี่คือเรียกว่าบอดี้ฟาร์มนะคะ ถ้าจะมาต้องจองนะคะ ก็คือ
เข้ามาในเพจบอก
มันจะมีเป็นรอบๆ ก็สามารถไปจองในเพจได้ อันนี้คือเราจองมาแล้ว น้ำแก้วที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้ หลังจากมหกรรมคาเฟ่ในวันนี้ไปแล้วนะคะ เราก็กำลังจะไปที่พักของเราอยู่ภูดอย ตอนนี้นะคะถึงแล้วภูดอย สวยมาก อากาศดีมากแกอากาศดีมาก
เฮ้ยอากาศเย็นๆเนาะ
แล้วเราก็ได้อยู่เต็นท์แรกเลย ชานา โหยวิวดีมาก แต่เมื่อกี้เพื่อนเห็นหมูกระทะอันแรกเลย
เครียดว่ะเข้ามาปุ๊บพิมบอกเฮ้ยแกมีหมูกระทะว่ะ
เชิม ข้างในเป็นแบบนี้ นี่คือหน้าตาของคนที่รอหมูกระทะ นานมากไหนของหมาดิหมา ไหนว่าหมา ของไหนของงูได้งู
ขออนุญาตนะครับ
อุ้ยแกมาแล้วเลยเฮ้ยเกลียด หมูกระทะมาแล้วใช่ไหมหมูกระทะมาแล้ว บรรยากาศมันแบบชิลมากอะ มันเหมาะกับการต้องมากับแฟนมากๆเลยอะ ทำไมเราต้องมาอยู่กับบรรยากาศแบบนี้ด้วยกันตลอดเลย
แฟนแกถ่ายรูปสวยแบบฉันนั่นแหละ
Good morning. วันนี้เปิด cafe น้อยๆระหว่างทาง นี่นะคะถึงที่พักในเมืองแล้ว The Paris Hotel เราอยู่ห้องนี้เลยใช่ไหมแก โอเค เยี่ยมมาก น่ารักมาก ตอนนี้นะคะก็นี่คือคาเฟ่ที่อยู่ใกล้ๆกับที่พักเลย Transit Number 8 เมื่อกี้สั่งเค้กไป1ชิ้น เป็น Oreo Cheesecake แล้วก็สั่งไอติม ซึ่งเขาให้มารอกินไอติมตรงนี้ อ้าว ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังจะไปอีกคาเฟ่หนึ่งเป็นคาเฟ่เปิดใหม่ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นโทนดำๆ เราจะไปถ่ายแบบที่มันเป็นแบบวงไฟๆอ่ะ
จะถ่ายได้แต่เขาบอกว่า
ไม่รู้ แต่ทุกอย่างอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับเกิร์ลว่าเกิร์ลจะถ่ายได้หรือเปล่า อันนี้อะไรคะ
คอนเซ็ปต์คือเราพยายามจะกินกาแฟกับ ขนมเค้กให้มัน pairing กัน ใช่ครับคล้ายๆโอมากาเสะว่า อย่างสมมุติว่าบางคนเขากินสเต็กกับไวน์แดงอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่คือวิธีที่ถูกต้องแล้วใช่ไหมพิม
ไม่รู้เขาเอามาให้เราก็เทเลย อันนี้ถูกแล้วใช่ไหมคะก็คือใส่
ถูกครับแต่จริงๆจะให้สวยมันควรจะเปลี่ยนด้านหน้าเท ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรได้
เย่ ไงคะ
ก็กินเค้กแล้วก็
นี่เค้กกินกับเค้กด้วย
กลับไปกินโคบูอีกรอบหนึ่งจะให้รสชาติที่ดีขึ้น
เขามีวิธี step ของเขา
มันจะแบบเป็นมะนาวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
กินโคบูตามค่ะ
Complete แล้ว โอ้โห ฮัลโหลนี่เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปร้าน9คาเฟ่นะคะ ก็จะมีทั้งอาหารคาวแล้วก็อาหารหวาน วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่เราได้ตะลุยกัน เป็นไงบ้างคะ girl เหนื่อย วันนี้ชุดเดียวไม่ไหวแล้วแม่ มาแล้วข้าวอัญชัน น่ากินมากแล้วดูกันนี้อะไรอ่ะ น่ารักมากที่สุดในโลกอ่ะ
นี่ของฉันเป็นน้ำเก๊กฮวย แต่ก็แบบ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักแบบมากๆอ่ะ
เจ้าความรัก และนี่แหละคือสิ่งที่ฉันอยากจะกินในร้านนี้ขนมปังสังขยาหลากสี สมใจอยาก
อันนี้นะคะก็เป็นคาเฟ่สุดท้ายแล้วก่อนกลับ ชื่อว่า Beginning รู้สึกยังไงบ้างสำหรับคาเฟ่สุดท้ายเราเก็บกันเยอะมากเลยรู้ใช่ไหม
เหมือนมา10 วัน
เราไปทั้งหมด 3 วันเนาะ ตอนนี้นะคะ ถึงเวลากลับบ้านแล้ว หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ แต่ว่าครั้งนี้เราเก็บคาเฟ่ได้กี่อันนะแก
ต้องไปนับดูฟุตอะ
ต้องไปนับดูอะจำไม่ได้ว่าเก็บได้กี่อันแต่ว่าเยอะมากก็ใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่นะคะ ไปตามกันได้ เพราะว่าทุกที่เนี่ยถือว่าดีหมดเลย
แต่ไม่ต้องเอาชุดมาเยอะเหมือนพิมพ์นะ
งั้นเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พิมพ์ด้วยนะคะ bye